คุณวราวุธเนี่ยจะสามารถพ้นจากร่มเงาของคุณพ่อได้ไหมคุณบรรหารสร้างไว้เยอะใช้บารมีคุณพ่อเก่าแต่สร้างบารมีใหม่ของตัวเองได้ไหม สร้างอะไรขึ้นมาใหม่นอกเหนือจากที่คุณพ่อทิ้งเอาไว้ให้
เป็นคำถามที่ดีนะครับคุณอาเรียนตรงๆว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถพาพรรคไปได้แค่ไหน
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจก็คือว่า
นโยบายสีเขียวแล้วเนี่ยก็คือเรื่องความยั่งยืนขายยังไงอธิบายให้
ถูกต้องครับ
ชาวบ้านเข้าใจได้ยังไง
ผมกำลังจะบอกว่าการที่เราเจอน้ำท่วมอยู่ทุกวัน
อืม
เจอน้ำแล้งวันนี้เรากำลังจะแล้งมันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ธรรมชาติเขามาเคาะประตูบอกเราแล้วนะว่า
คำว่าว้าวนี่มาจากไหนที่เป็น สโลแกนหลักของพรรคเลย
ต้องบอกว่าพอทำงานอยู่กระทรวงทรัพย์มา สามสี่ ปีนะครับเราเห็นถึง